หาชนหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจบแบบเท่ๆ ขอรอยยิ้มและเสียงประมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์
มือเจ้ากินดองไอายสีห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้องเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิแสงให้เจ้าถือเข้าทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท ดอกเด้อนะ เสียงเสียงเสียง มาแล้วมาแล้ว คนกำลังสีหลายแล้วอาญาเดี๋ยวนี้สิลังกำลังสีอาญาแล้ว ส่งให้กับพนักเพลงนี้ครับจบแบบเท่ๆกันแล้วกันครับฟังจากต้นฉบับเลยครับ ขอเสียงคนโสดนะ โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลา แพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า เหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวพระดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต มือเจ้าปันนี้แม่เจ็บสักได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลูกเจ้าจากใจ เสียงเสียงเออ จบแบบเท่ๆอยากออกกันเว ความหักสองเรายินดีนำ กับเขา มือเจ้าเอาเศร้า ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบโม แม่นอาสิบลมหัวใจ สำได้ มีความสุขหลายครับ สาวโสดอุดรครับสาวโสดอุดรเลย ยับมาหน้าห้านครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้กันมันจังอุ่น อยู่ดีมีแห้งครับ เฮ้ย มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวข้าดองกองสุขเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัว มือเจ้าไป แม่เจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรถเด ความหักสองเขายินดีนำน้อง กับเขา มือเจ้าเอาเศร้า ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสักลุกหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง จบแบบเท่ๆอย่างรถเว ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุก ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบน้อง แม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
ไป เออ
สาวนายุคใหม่หัวใจสตริง เจ้าลืมไล่บ่าวนาริงไปติงริงติงริงติงผู้ใหม่ ลงมนต์เพลง สุแห่พอสุไปเผาบ่ กูออกมาเลยเฮ็ดมาทั่วที่ทั่วแดน
นุ่มโจคือรอแท้นุ่มโจคือรอแท้ว่าตี สันว่ายายแหลมรอแท้มันก็ได้แปลกอยู่เด้เนาะ
เอาละ เอาละ มันเรารอคนละแนว
นั่นบังไฟอีกแล้ว
ว่าเศร้าให้กูตายซะดีกว่า เศร้าแม่มันดังมาป่านนี้แล้ว จังไรก่อยเผาเรา
ผิดกันกับเมียซุมือยังบังไฟเมื่อนี้เสียจักบังมื่อนี่
ฮะ
ผ่านบังหนึ่งบ่ผ่านบังหนึ่ง
คือหูจัก
ไม่มีเลยแม่สารงานเลย
โอ้ ออกสิบวีเลยเว้ยเนาะบักไง
เออ
ฮะ
ผู้ใดติดตาม YouTube สาวน้อยเพชรแพงนะครับ
นั่น
ปิดวงมือใดสาวน้อยอ่ะ อีกจักมือ มูเจ้าสิไปบ่ มือนั้นนุ่มโจแจกยัง แจกงัวจักโต อ่าแจกแต่งัวเด้อลิงบ่แจก <coughs> อ่าหูจักฮอน
ซอย ซอยหาบตาหนึ่ง
ซอยจักเซนก็ พวนนะเมื่อนั้นเล่นฮอดเจ็ดโมงเช้าปิดวงเป็นคณะสุดท้ายครับพี่น้องครับไปมวลซื้อน้ำกันเมื่อนั้นกับระบบเสียงนะครับอย่างนี้สองชุดครับพี่น้องครับเนี่ยพี่น้องไปฟังเมืองมันสีดังแบบไหนรถแห่สาวน้อยสองคัน เนี่ยไฟบีมอีกห้าสิบตัวบนเวทีสาวน้อยครับแล้วก็มีเวทีน้อยๆให้พี่น้องสายเต้นสายแดนได้มวนกัน วันที่สิบห้า ผู้ใดไม่สามารถไปได้ครับเขากลมปิดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลุ่นท่องลุ่นงัวน้ำกันเนาะ ขอเสียงคนโสดนะครับอุดร คนบ่มีผัวเด้อ พวนละคนอยากได้ผัวเพิ่มล่ะ
พี่เด้อเท่าๆทั้งหันพี่เด้ออยากได้ตื้ม
ยกมือยันกสิเป็นเมียเขาได้แล้วเนาะ
ฮะ
ทั้งทั้งยิ้ม
มักเมาเขีย
ลงมักเมียเขาขันเบากะยานคนได้ยิน เสียงแหบเสียงแหบติดฝนพี่น้อง ติดไอฝน เฮ้อ เจ้าพี่น้องเจ้าเจ้า ลงหากนางมองถึงหุมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจ จะเมา ที่อยากบอกตัวคือสิบอ ผู้สาวมีผัวระเบิกมุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจุดสั่นเมื่อแก้มจันสบสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสวยย่านเจอลูกมือของผู้เป็นผัวบ่อยากสัวคือจิตเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายว่าเอาบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่มีดอกนา ลงมากเมีย ขันเบา เฮ้ยจะต้องเกิดกินเฮ้ก่อนความเหงา บัดยามชิดหาดชิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่กินเสื่อ บอกกล้าเสียงยานตีนต้นยิว ว่าชู้ที่จะหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้าเคยมีผัว เออ ขอบคุณน้ำปลาร้าแม่คุณนะน้ำปลาร้าแม่คุณ ลงมักเมียเขา ขันเราก็ยานคนได้ จะต้องเกิน ก่อนความเหงา บัดยามชิดหา ชิดไว้ในใจ ย้ำผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่ยิ้มซื่อๆบอกกล้าเสียงยานตีนต้นยิว ว่าชู้ที่จะหากวันใดผัวเจ้าปิดใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสาน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้าเคยไม่ผัว แม่ห้างแม่ห้าง
พี่น้องไม่กันเจ้าของคนเดิ ความไกลให้น้องได้ให้การ
จับกันมาเช้ากินใจบอกไหนแล้วก็ดูหัวทันขึ้นไฟเขาไร้แหล่งลานดาวไฟดับมันพวกมันไหลแม่ห้างมาเสน่ห์ที่เขาสาวนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้าจังว่าตอนตานักเรียนมอ
โอ้น้องไอ้ตอนจอจันสาวแม่ห่างคนงามคำแม่เอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาน่ะเดินแล้วนั่งกันเดินเคยแก้วเคยบอลก็พอว่าเป็นตาค้างหากให้หากใจไม่ก็พอฟังไม่น้องเอ่ยไอ้บางเสยแม่ห่างแม่ห่างคนไทย สบายใจบ่มึงบ่ไกลได้พูดได้คุยเว้าถึงสวยทั้งชมประตูกูเลยเนาะเคยเห็นพี่เป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์ชีวิตมาพอต้องมีนี่น้องเลยนิยม
นิยมนิยมแสนนิยม
จากแลยังรู้จักลองอยากจองแล้วผู้สร้างสมแต่ห้างไปสาวตะกบเป็นอย่างไรล่ะฮัสระแก้วตาฉันมีรอยที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
เอ่ยหัวสาวแม่ห้างนางมีดาพี่ดีดีเด้อสมปากการนางมีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอให้ทุกจอทุกจอทุกจอจอจอสาวอุดรจอให้มาได้แล้วจอจอจอทุกจอทุกจอทุกจอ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  ได้มาพบแม่ห้างชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่างได้มาพบนวลน้องสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี เคยถูกจอถูกจออ่ะจอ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 โดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังจะสร้างมันบ่ห่างจนกระทอได้ดอกดี อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้าง เต้นหน่อยแล้วเทียบมาแม่พูดเต้นแล้ว เต้นเออ จากแม่ยังรู้จักหรอกอยากจอดูคู่สร้างศพแม่ห้างไปสอนตะคมมีหนึ่งในล้านเสือแก้วตาฉันมีรอยที่ผ่านมาว่าปัญหาใดๆ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
คำเอ่ยหัวสาวแม่ห้างนางมีดามมีดีเด้อสมปากการนางมีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอถูกจอถูกจอถูกจอจอจอถูกจอถูกจอถูกจอจอจอโดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่ห่างจนกระทอได้ร้องดี อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้าง สวดสวด ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับเดี๋ยวไปปิดฤดูกาลนะครับ วันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมยุบันแพง ตำบลแพงอำเภอกุสุมพิสัยครับพี่น้องครับสอดแจงน้ำกันจังปังเลยวันนั้นเป็นงานใหญ่มากนะครับก็จะมีอาหารการกินอยู่ทั้งด้านข้างเวทีจากบ้านฮักของศิลปินข้าวปุ้นสองร้อยโลก๋วยเตี๋ยวอีกหลายๆหม้อโอ้เพียบเลยทึ่งกินเออเต้นแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็กินนะครับวันนั้นครับสุดยอดเลยเจ็ดโมงเช้าแล้วพี่น้องไปมวนเส้นก็ได้ปิดวงเป็นคณะสุดท้ายของวงการหมอลำครับวันเสาร์ที่สิบห้าพี่น้องไปลุ้นงัวไปลุ้นทองน้ำกันครับถ้าติดตามอีหลีครับนางเอกไม่สาวน้อยเพชรแพงซื้อหยังครับนางเอกไม่ซื้อหยังก่อนโอ้เอฟซีเลียตัวนี้ไหมเอ้าส่งให้บนเวทีพบกับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง